รถถีบมาปุ่น เดี๋ยวจะโดน โดนทับอ่ะ ว้าว ฮัลโหล <laughs> สองเฟียเมีย เอาเอาหมาตัววะ นี่ขึ้นไปบนเขาปุ่น อากาศดีๆก่อนเด้อ ตอนนี้ขึ้นมาได้เพราะว่า นี่ ดูสภาพ สิบแปด องศาบนหนาวเด้อมันบอกมีฝนมีลมแต่เลยมันหนาวยังใส่เสื้อจะอีได้อยู่ สู้เว้ยขยี้ใจ พอจะไปวิ่งกับเขาได้ไหมครับ วันศุกร์มีมาราธอนเตียน เบอร์ลินเหรอเจ้าอุ้ย รุดเลยเหรอ อ่ะมันเก็บละ จริงมันเต็มต้นแพทนานเนี่ยนะ เจ้าของที่เก็บแล้วเนี่ย อ่ะ อันที่โลนเบิกก็เก็บไปเป็นปุ๋ยอะ เดี๋ยวจะให้พอต้นนี้เด้อโอ้ยต้นนี้กันยังอันนี้เตี่ย